สวัสดีค่ะ เอมสุรีคุณมงคลวุฒินะคะ กรรมการผู้บริหาร Attitude Mom ค่ะ จุดเริ่มต้นของ Attitude Mom นะคะ เริ่มจากที่เรามีลูกด้วยกัน 2 คนค่ะ คนแรกเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่สำเร็จทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องมีการศึกษาเรื่องนมแม่มากขึ้น ส่วนคนที่ 2 เลี้ยงนมแม่ได้สำเร็จเพราะเรามีการเตรียมความพร้อม เตรียมการศึกษามากขึ้นว่านมแม่จะต้องใช้วิธีไหนในการเลี้ยงลูกนมแม่สำเร็จ เพราะนมแม่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับลูกมากที่สุดค่ะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราคิดค้นพัฒนาลองผิดลองถูก ในการใช้เครื่องปั๊มนมหลาย ๆ แบรนด์และนำมาพัฒนาเป็นสินค้าของ Attitude Mom ค่ะ จุดเด่นของแบรนด์นะคะ แบรนด์จะพัฒนาตลอดเวลาเลยค่ะ คือจะทำ feedback จากลูกค้านะคะ เช่น ทั้งข้อดีข้อเสียมาพัฒนาให้สินค้ามีความโดดเด่นมากขึ้น และตอบโจทย์คุณแม่ยุคใหม่มากขึ้น คือแบรนด์เริ่มต้นจากการที่เป็นกรวยซิลิโคนเจ้าแรกค่ะ กรวยซิลิโคนที่ทำขึ้นมาเพื่อให้คุณแม่สามารถเอนปั๊มได้ 45 องศา ก็คือจากประสบการณ์การปั๊มนมของตัวเอง เพราะว่าการที่คุณแม่ต้องนั่งหลังตรงและปั๊มนมตอน ค่ำคืน เช่น เที่ยงคืนตี 3อย่างเงี้ยทำให้คุณแม่ปวดหลัง แล้วเราก็เคย มีประสบการณ์ด้านนั้นมาก่อน คือนั่งตรงๆอ่ะมันปวดหลังอยู่แล้ว แต่ถ้าได้เอน 45 องศามันก็คือการพักผ่อน แล้วรวมถึงเรามองถึงด้านบริการของคุณแม่ด้วย เพราะการปั๊มนมอ่ะมันไม่สามารถหยุด ไว้เวลาไหนแบบสมมุติเครื่องเราเสีย เราก็ไม่สามารถหยุดได้ เราก็ต้องปั๊มต่อไป เราก็เลยเน้นเรื่องการบริการ การให้ความรู้ เพราะคุณแม่ถ้ามีเครื่องปั๊มนมดีที่สุด แต่ไม่มีวิธีการหรือไม่รู้ว่าวิธีการปั๊มยังไง ก็ไม่สามารถปั๊มนมได้สำเร็จ เราเลยพัฒนาทั้งตัวสินค้าจาก feedback คุณแม่ รวมถึงบริการจากความต้องการของเราเอง และรวมถึง feedback คุณแม่ที่ feedback กลับมา คือเราจะมีบริการหลังการขายคือ มีการให้ความรู้คุณแม่ในทาง inbox ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนของทุกวันโดยไม่มีวันหยุด และมีบริการในการให้ยืมเครื่องสำรอง เพราะคุณแม่ไม่สามารถหยุดการปั๊มนมได้ บางคนไม่ได้มีเครื่องปั๊มนมหลายเครื่อง พอเครื่องมีปัญหาหรือใช้งานไม่ถูกต้องก็อยากได้ที่ปรึกษาที่ดีค่ะ การที่มีที่ปรึกษาที่ดีรวมถึงบริการหลังการขายทำให้คุณแม่สามารถปั๊มนมได้ต่อเนื่องและประสบความสำเร็จการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ปัญหาที่พบระหว่างการสร้างแบรนด์ด้วยความที่เราเป็นแบรนด์น้องใหม่ในท้องตลาดเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์คนไทยที่พัฒนาโดยตัวเราเองจากประสบการณ์ในการเป็นนักปั๊มนมนะให้ลูกอะค่ะ แล้วก็อยู่ในกลุ่มต่างๆ เรานำเขาเรียกอะไรอะเป็น เป็นกระแสของในกลุ่มว่าเอ้ยการปั๊มนมอยากจะได้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ เพื่อมาปั๊มนมส่วนของเราอ่ะเป็นกรวยซิลิโคน 100% ซึ่งแตกต่างในท้องตลาดอยู่แล้วทำให้มีกระแสโจมตีว่ากรวยซิลิโคนอาจจะทำให้คุณแม่บาดเจ็บ เพราะกรวยจริงๆแล้วต้องเป็นกรวยพลาสติกเท่านั้น หรือใดๆก็ตามที่แบรนด์ต่างๆ พยายามโจมตีเรา แต่ตรงนั้นน่ะเราถือว่าเป็น จุดที่ทำให้เราอะท้าทายการทำการตลาดโดยการเป็นกรวยซิลิโคน 100% ค่ะ แล้วเราก็เน้นการที่ให้คุณแม่ในกลุ่ม คุณแม่นักปั๊มได้ทดลองใช้ว่าของเราอ่ะ ไม่ได้ทำให้คุณแม่บาดเจ็บนะ แต่ว่าเป็นตัวที่เป็นกรวยซิลิโคนที่ทำให้คุณแม่สบายขึ้น สะดวกสบายในการปั๊มนม สามารถปั๊มนมได้แบบไม่ปวดหลังนะ จนได้ feedback กลับมาดีขึ้น ส่วนมากสิ่งแรกที่ขายได้คือเป็นคุณแม่บอกต่อว่าเฮ้ยกรวยซิลิโคนมันใช้ได้จริงนะ มันไม่เจ็บนะ แล้วก็รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่เราโดนโจมตีเลยคือทำไมเครื่องปั๊มนมต้องมีหลากหลายหมวดขนาดนี้ ทั้งที่ท้องตลาดจะมีแค่ 2 หมวดคือ massage กับดูดแค่นั้นเอง แต่ของเราอะเริ่มต้นด้วย 4 หมวดก่อน แล้วตอนปัจจุบันเนี้ยคือเป็น 5 หมวด แต่สิ่งที่เราทำมาเราพัฒนามาจาก การที่เราเป็นนักปั๊มรวมถึงประสบการณ์ของเพื่อนๆรอบข้างที่เป็นนักปั๊มว่า เฮ้ยการที่ปั๊มอยู่หมวดเดียวหรือ 2 หมวด น้ำนมมันไม่ออก มันเหมือนต้องมีการสลับ cycle ในการปั๊มนม เช่น กระตุ้นสัก 2 นาที แล้วก็กลับมาดูด 1 นาที อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะเอาทุกประสบการณ์ค่ะ มาทำให้มันเติมเต็มในหมวดต่างๆ ให้มันแบบรู้สึกแบบว่าเราปั๊มนมแล้วไม่ต้องกดเปลี่ยนหมวดไปเปลี่ยนหมวดมา ถ้าแบบสำหรับพี่นะคะที่มองย้อนกลับไปนะคะ แบรนด์ค่อนข้างเติบโตมากมากๆเลยค่ะ แล้วก็เกินเป้าหมายที่พี่ตั้งใจไว้ รวมถึงแบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์คนไทยเจ้าแรกเจ้าเดียวของประเทศไทยนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนจดเป็นแบรนด์ลิขสิทธิ์ของคนไทยแท้ๆค่ะ คือเครื่องปั๊มนมนะคะ เป็นแบรนด์คนไทยที่ขยายสาขาได้เร็วที่สุด รวมถึงกระจายขายตามห้างต่างๆ ได้ก้าวออกไปสู่งานแฟร์ต่างประเทศ และขยายสาขาไปยังประเทศลาว และกัมพูชานะคะ แล้วอนาคตก็คาดว่าจะขยายสาขาไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เรามีรางวัลมากมายที่ได้มาจนถึงณวันนี้คือค่อนข้างการันตีได้เลยว่าแบรนด์ได้มีคุณภาพและประสบความสำเร็จค่ะ นอกจากเราได้รับความสำเร็จนี้แล้ว เราก็อยากจะส่งมอบความสำเร็จให้กับคุณแม่ทุกคนนะคะ โดย เราได้นำผู้เชี่ยวชาญทั้งแพทย์และพยาบาลนะคะ มาจัดงานสัมมนาฟรีให้กับคุณแม่มอบความรู้ดีๆ รวมถึงสาธิตวิธีการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้สำเร็จกับคุณแม่ทุกท่านนะคะ โดยเราเปิดเป็นงานเปิดนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายคุณแม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานฟรี เพราะเรามองว่าถ้าคุณแม่สามารถปั๊มนมให้ลูกน้อยได้สำเร็จ นั่นก็คือความสำเร็จของเราเองด้วยค่ะ และมีความภาคภูมิใจและดีใจที่คุณแม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้สำเร็จค่ะ เพราะนมแม่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกน้อยค่ะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกท่านที่กำลังย่อท้อเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณแม่คิดเสมอว่าเราเป็นมนุษย์แม่ยังไงก็มีน้ำนมให้ลูกน้อยทานอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นธรรมชาติที่มอบมาให้เรา ขอมีสิ่งเดียวค่ะ คุณแม่เพียงตั้งใจและมีวินัยในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ รวมถึงมีเครื่องปั๊มนมดีๆ เช่น Attitude Mom นะคะ เป็นเครื่องปั๊มนมคู่ใจรับรองคุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้สำเร็จแน่นอนค่ะ